มาคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำในส่วนของในการปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงในส่วนของอุ้งมือแล้วก็ทำมือนะครับ แต่ก่อนจะทำนะครับ แนะนำจริงๆนะครับให้เซฟเป็นช็อตๆไว้นะครับเผื่อเราจะกลับมาแก้ไขทีหลัง ในกรณีที่เราไม่สามารถ Ctrl C นะครับ Ctrl Z นั่นแหละหรือกลับมาใน History อะไรบางอย่างได้นะครับอ่ะเริ่มทำเลยนะครับ ก็กดตรงนี้เป็นโหมดเฟกนะครับ แล้วก็ทำการขยายเข้าออกนะครับ กด R ครับ ขยายขึ้นเล็กน้อยนะครับ ขยายขึ้นจากด้านบนด้วยนะครับ ตัวสีเขียวๆปึ๊บนิดหน่อยครับ ต้องดูความสมดุลตรงนี้เป็นหลักครับ สกอร์เมาส์กลางได้เลยโอเค ผมว่าน่าจะโอเคละใกล้เคียงกับอุ้งมือละนะครับ ผมว่าผมยังไม่ตัดเส้นดีกว่า มือตรงนี้มันยังไม่เป็นป้องๆนะครับ เราก็สามารถดึงดึงตรงนี้ ดึงตรงนี้ออกได้นะครับ ผมใช้ตรงนี้เลยว่ากด W ครับปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ เราจะได้แบบทำให้นิ้วแบบเป็นป่องๆได้ง่ายนะครับ นี่ป่องยังไงก็อย่างนี้ไง มันเป็นลิปรีวิว ก็เปลี่ยนเป็นโหมดเส้นครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นนะครับ แล้วก็กดเอาไปด้านขวามือเราปึ๊บ มันจะเป็นป้องให้เราหรือไม่ ก็ต้องดูเอานะครับนี่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ กดหนึ่งกดสามไปนะครับ แล้วแต่มุมมองในการทำงานเลยครับปึ๊บ มือเราต้องเป็นป้องอย่างนี้ ใช่ไหมล่ะครับ ถามว่าทำ smooth ได้ไหม ทำได้ครับ smooth ตรงนี้ แต่ผมไม่แนะนำให้ปั้นให้มันเสร็จทีเดียวเถอะครับ มันจะได้สวยงาม ตรงนี้เปลี่ยนเป็น face ครับ รู้สึกมันจะเข้าใกล้ตรงนี้แล้วปึ๊บ ใจเย็นๆนะครับ เอาจริงผมไม่ ผมไม่ได้ชอบปรารถนาขั้นตอนนี้เลย แต่จริงๆก็ไม่จะเป็นขนาดนั้นก็ได้ไหม มัน มันก็ได้ แต่ แต่พอดีมันมีปลั๊กอินพวก พวกนิ้วเวลาเคลื่อนไหวอะ ถ้าเราปั้นตรงนี้ดีๆครับ อัน อันนี้แนะนำเลย เฮ้ย มัน มันแบบมีลูกเล่นให้เราในการทำแอนิเมชันเยอะ เฟก เฟก เอก ตอนผมทำ สอง ดี มันรู้สึกว่าลูกเล่นเรา เราน้อย พอมาเป็น สาม ดี มันก็เลยแบบรู้สึกว่ามีมิติในการทำงานเราเพิ่มขึ้นครับ อ่า ตรงนี้ก็ขยับเขาสักหน่อยครับ จัดไปด้วย ทำไปด้วยครับ กดเส้นตรงนี้ไปด้วย โอ้ ลืมเปลี่ยนโหมดครับ ผมบอกเลยนั่งเป็น สามสี่ ชั่วโมงยังได้ สามสี่ ชั่วโมงไม่ ไม่ ไม่ใช่นั่งปั้นนะ นั่งพิจารณาว่า เฮ้ย มัน มันได้ตามที่เราต้องการไหม แค่นั้นครับ ถามว่าปั้นเสร็จมัน มันเสร็จไหม ก็ ก็เสร็จเลยอะ ถ้าจะเสร็จก็เสร็จได้ แต่การนั่งพิจารณามันค่อนข้างนานครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเฟซครับ ทำเหมือนเดิมเลย เปลี่ยนเป็น H สิ่งที่ดีที่สุดในการนั่งทำงานครับ กาแฟเย็นสักแก้วสำหรับผมนะ ขนมขบเคี้ยวเต็มอยู่ คือมันเบื่อครับ นั่งอยู่อย่างเงี้ย ผมเบื่อนะ แต่ทำไงได้ ต้องหาอะไร แก้เซ็ง ปึ๊บ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้มา ปึ๊บ ปึ๊บ ขยายออกครับ H ปึ๊บ อันนี้เอามาสักหน่อย อืม เริ่มเหมือน ตรงนี้ก็น่าจะปรับด้วยเนาะ H ปึ๊บ เฮ้ย ได้ละ อันนี้ผมเอาแค่พื้นฐานให้ดูนะ แต่จริงๆแล้วมัน ถ้าจะปรับจริงๆอ่ะมันปรับนานกว่านี้ครับ มัน มันค่อยๆปรับทีละเส้น ค่อยๆพิจารณานะครับ ไม่ใช่ว่ามัน มัน มัน มันจะเสร็จได้เลยนะครับ ขนาดผมแบบทำพื้น ทำพื้นฐานให้ดูมัน ก็ต้องบอกครับ มันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน ปรับตรงนี้ด้วย เพราะว่ามันเป็นอุ้งมือเรา เอาขึ้นไปครับ กดสามดูด้วยครับ อย่ามันขึ้นไปเกินเลย เวลา เวลาคลิกเมาส์ก็ ผมก็ ก็มองมือ มือที่จับเมาส์จริงๆนะครับ เฮ้ยว่ามันใช่ไหมที่เราทำไป จริงๆมันได้ผลครับ โอเค ที่เหลือเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยทำ โอเค กดเซฟครับ กดเซฟตรงนี้ครับ Ctrl S ครับ เซฟไว้เป็น Collection นะครับ ผม Collection เจ็ด แล้วนะ เซฟตรงนี้ก็ได้ หรือกด Ctrl S ก็ได้นะครับ หรือ Ctrl Shift S เป็นไฟล์ใหม่เลยก็ได้นะครับ Ctrl Shift S ดีกว่า เป็นไฟล์ใหม่ เผื่อเราตัดเส้นเราแบบ เฮ้ย มันทำงานไม่ได้ก็มาตรงนี้ก็ได้ครับ ทีนี้นะครับ เราจะเริ่มทำนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับ เมื่อกี้ผมทำพลาดครับ ทำพลาดก็เลยกลับมาเซฟตรงนี้ใหม่นะครับ สารภาพเลย ก็เลยต้องทำการเลือก เลือกตรงนี้ใหม่นะครับ เลือกนิ้วตรงนี้ใหม่ เพราะว่ามันดูใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ก็เลยขอสเกลลงสักหน่อยครับ คือมันดูใหญ่ๆยังไงไม่รู้นะครับ ถ้าเทียบกับนิ้วตรงนิ้วนางตรงนี้ ก็เลยย่อหน่อย ความรู้สึก อ่ะ พอประมาณครับ แล้วก็เซฟครับ ปึ๊บ เซฟ เซฟ เท่าไหร่ดี เซฟแปด เมื่อกี้เซฟเจ็ด นะครับ มันจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เราสามารถกลับไปแก้ไขงานของเรางานเดิมได้นะครับ แล้วเราก็ทำการตัดเส้นครับ ตัดเส้นจะใช้มัลติคัตก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ตัวนี้ดีกว่า เซตค่าตรงนี้เลยนะครับ มัน มันจะพอดีเป๊ะเลย มันจะแบ่งครึ่งให้เรา แล้วก็กดสองเส้นครับ ตัดเลย ตัดเลยนะครับ กดคิวออกด้วยครับ กดสามดูว่ามันได้ไหม อ่า เห็นไหมครับ ได้ ส่วนตัวนี้ครับ ก็ตัดเส้นครับ แต่เส้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับเล็บตรงนี้นะครับ ใช้ใช้ multicast ดีกว่าครับ เอาสัก แปดสิบแล้วกัน กด Ctrl นะครับ Ctrl ไปด้วยนะครับ ปึ๊บ พอพอประมาณครับ ถ้าเราทำผิดตรงนี้มันแก้ไขง่ายได้อยู่แล้วนะครับนะ เราก็จะ เห็นร่องรอยที่เป็นมือ หรือเล็บได้นะครับ โอเคเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับซะหน่อยครับ ตรงเส้นตัวนี้ H เอาขึ้นหน่อยครับ ปึ๊บ นะ เอาขึ้นหน่อย เรามีเซฟอยู่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับถ้าแบบ ผิดพลาดอะไรมากนะครับ แล้วก็มาที่ฝ่ามือนะครับ กดเป็นเฟสครับ ปึ๊บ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  ตรงนี้ กดให้ครบนะครับ แล้วเรามาดูที่มุมมองตรง มุมมองตรงนี้นะครับ เราจะเห็นภาพชัดเจนมากกว่านะครับ เราจะให้มันมีลักษณะโค้งนะครับ โค้งขึ้นไปเลย ปึ๊บ เห็นไหม ไม่ต้องโค้งมากครับ เราค่อยๆ ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำโรเตทตรงนี้อยู่ ไม่ต้องห่วงครับ ให้ให้มันโค้งพอประมาณ ดูในมุม perspective ด้วย มันไม่พอใช่ไหม นี่ ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่าต้องใจเย็นๆทำมือ พอทำเสร็จมันจะมีลูกเล่นในแอนิเมชันสามมิติเยอะครับ พวกปลั๊กอินที่เป็นการเคลื่อนไหวหรือปลั๊กอินที่เป็น กระดูกครับ เอามาใส่เนี่ย control ง่ายครับ ปึ๊บ ตอนแรกผมปั้นไม่ดีไง ผมนึกว่าผมไม่ได้มีความรู้ทางด้าน การเคลื่อนไหวไงตอนแรก แต่พอเล่นปลั๊กอิน ก็เลยรู้ มันสามารถเคลื่อนไหวได้ดี โอเค ก็น่าจะได้ จะได้แล้ว นิ้วโป้งก็จะยาวหน่อย เดี๋ยวเราแก้ได้ครับ ทีนี้เราจะมาปรับปรุงนิ้วนะครับ เราจะใช้คำสั่ง คำสั่งเดิมเลยนะครับ ก็คือ soft skill นะครับ เปลี่ยนโหมดก่อน เป็น vertex ก่อน เปลี่ยนเป็นหนึ่งก่อน นี่ ตรง ตรงนี้เราจะเริ่มทำอุ้งมือเรานะครับ คลิกเลยนะครับ กด Q ให้ยกเลิกคำสั่งก่อน กดชิปด้วยนะครับ แล้วก็กดเลือกครับ กดเลือกทั้งหมดครับ ตรงนี้มัน แปลกๆไหมฝ่ามือเรา นี่ มันต้องเป็นอุ้งมือเราใช่ไหม แล้วก็ขยับขึ้นไปข้างบนนะครับ โดยตรงนี้ครับ กด B นะครับ Soft Skill นะครับ กด B ค้าง แล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายเหมือนเดิม เอาเยอะไม่เยอะก็กะเอาครับ ประมาณนี้ ปึ๊บ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปเลย ให้มันโค้งรับตรงนี้ด้วยนะครับ กดสามดู เห็นไหม เริ่มได้แล้ว เริ่มเห็นฝันที่เป็นจริง ไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าถ้าทำได้มันโอเคเลยนะครับ ก็ต้องก็ต้องดูด้วย ว่ามันสอดรับหรือไม่ ตรงนี้ก็ต้องดูด้วยครับ ไม่เอาครับ กดชิปครับ กดยกเลิกก่อนนะ แล้วค่อยกดชิป ผมยังไม่ยกเลิกคำสั่งตัวเดิมนะ ปึ๊บ ค่อยๆ ไล่ลำดับมา อุ้งมือเรา นี่ หนึ่ง ตรงไหนที่มันทะแม่งทะแม่งนะครับ เราก็สามารถปรับโดย soft skin ตรงนี้ได้ครับ กด B ที่แบบรู้สึกแบบ เฮ้ย ทะแม่งทะแม่งอ่ะ ไม่ใช่ กดสามแล้วมันไม่ใช่อ่ะ อ่า นี่นี่ตรงนี้เห็นชัดเจนเลย ผม ผมก็เลยบอกว่า เฮ้ย เราค่อยๆทำอะครับ แต่ผมจะทำประมาณนี้ให้เสร็จ ส่วนใครจะเอากลับไปทำก็ ก็ตามสะดวกเลยนะครับ แค่นี้ผม ผมก็คิดว่าคลิปผมยาวแล้ว นี่ เออ ได้แล้วล่ะ ได้พอประมาณ ตรงนี้จุดตรงนี้ ต้องดูด้วย กด B ครับ B เลือกใหม่ ผมไม่เอาเยอะ อ้าว อย่าเอา เอาเยอะๆหน่อย แต่ดันขึ้นนิดเดียว เพราะว่าต้อง เขาเรียกว่าต้องตบด้วย soft skill ครับ มีตรงไหนอีกไหม กด B ยกเลิกคำสั่งครับ ปึ๊บ ลองมาพิจารณาดูนะครับ ก็ได้นะ อันนี้แค่ แค่เบสิกเบื้องต้น ถ้าเก็บเป็นการบ้านเอาไปทำเนี่ย ผมบอกเลยว่าได้ ได้เลยอะ กดสองดูมันจะได้เห็น เออ ดูดีเลยอะ ก่อนที่เราจะไปทำเล็บกัน ผมเซฟก่อนครับ จุดไหนที่รู้สึกว่ากด กดสามครับ ทำแม่ง ทำแม่งจากตรงนี้นะครับ ทำไมข้อมูลเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มันทำแม่ง ทำแม่งก็จัดการมันซะ นี่ ทำแม่งใช่ไหม กดคิวออกครับ ยกเลิกคำสั่งอันเก่า อืม กด กด บี ครับ กด บี ค้างครับ กดเมาส์ซ้ายครับ ปึ๊บ ดันขึ้น ดันขึ้นเล็กน้อย ให้มันเหลือจุดที่ ตรงนี้ ปึ๊บ ดันขึ้นครับ กดสามดูไปด้วยครับ ว่ามันได้ตามที่เราพูดหรือเปล่า ดูหลายๆมุมนะครับ อย่ามาตามดูผมมุมนี้มุมเดียวนะครับ เพราะว่าผมถนัดของผมแบบนี้ครับ นี่นะ ดูตรงนี้ไปด้วย ต้อง ต้องเอาจุดนี้ขึ้นด้วย ผมไปกดเลือกอะ ปึ๊บ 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 กดชิปครับ ชิปค้างมันจะเลือกเพิ่ม ตรงนี้ก็เอาขึ้นด้วย กดชิปค้างครับ ไปที่มุม ฟอนต์ เก็บให้หมดเลยนะครับ นี่ขนาดบอกกับตัวเองว่าเบสิกนะเนี่ย ปึ๊บ ผมกด บี ใหม่ครับ คือ คือมันเห็นไม่ได้ มันเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเราโรคจิต ตรงนี้ก็ให้มันเป็นมือเล็กน้อย อ่ะ เห็นไหม ถ้าเราค่อยๆปรับ ค่อยๆแต่งไป มันจะเหมือนให้เราเองครับ อืม ก็ต้องดูแบบเราด้วยครับ ดูแบบเราด้วยนะ อันนี้ผมกด เอ็กซเรย์ นะ ก็เลยเห็น ใช่แบบนี้ไหม ก็ต้องเช็คดูนะ ถ้ามันปรับเยอะเกินไปมันน่าเกลียดก็เอาลง กดตรงนี้ดูลง กดสาม อืม ก็ได้นะ ส่วนตัวนี้ กด กด บี ออกด้วยนะครับ กดเป็นหมดเส้นนะครับเมื่อกี้ ส่วนตัวนี้ ผมอยากให้มันเป็นข้อเหมือน เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้ ข้อมือ ปรับไปอีก โอ้ กว่าจะได้ครับ บอกเลย โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ